สวัสดีนะคะเด็กๆ เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันพฤหัสบดีนะคะ ตรงกับวันที่ 20 เท่าไหร่นะ 23 เดือนกันยายนนะคะ
23
2564 ค่ะ วันนี้เราจะทำเมนูอะไรใครรู้บ้างคะ
หมูปิ้
เมนูอะไรคะ
ง ลูกชิ้นปิ้ง
ปิ้ง ใช่ เมนูปิ้งย่างค่ะ วันนี้เราจะให้เด็กๆนะคะสังเกตนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ก่อนที่จะปิ้งก่อนที่อาหารจะโดนความร้อนนะคะ เกิดอะไรขึ้น แล้วโดนความร้อนแล้วจะเกิดอะไรขึ้น ให้พี่เบสคาดเดาก่อน อาหารของเรา
แต่คนไม่มี
เนี่ย วันนี้คุณครูเตรียมลูกชิ้นอย่างนี้นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ พี่เบสคาดเดาซิถ้าโดนความร้อนแล้วจะเป็นลักษณะแบบไหน
คนไม่มีไม่
ไม่ค่ะ อ้าวใครคิดต่างจากพี่เบสเอาพี่พี
มันก็จะแบบ
ดัง
ออกไม่ไหม้
ไม่ ต่อไปพี่เอทำพองพี่เอทำรู้ก่อนว่าพองเพราะอะไรมันถึงพอง
เพราะว่าโดนความร้อนนิดเดียว
เพราะว่าโดนความร้อนนะคะพี่เอิญเห็นด้วยกับพี่เอทามไหมคะ ถ้าใครเห็นด้วยกับพี่เอทามยกมือ อู้หลายคนเลย ใครเห็นด้วยกับพี่เบสว่ามันจะไหม้ยกมือ
จิ๋วว่าไข่มุกว่าผีว่า
มันจะไหม้เพราะอะไรคะ เพราะมันมีความร้อนที่สูงนะคะ
ว่า
แล้วเราจะต้องพลิกไปพลิกมาแบบนี้ วิธีปิ้งต้องพลิกไปพลิกมาแบบนี้นะคะ ตอนนี้ไฟพร้อมแล้วนะคะ เด็กๆต้องระมัดระวังนะคะ
ออกไหม
ใครอยากปิ้งย่างยกมือ
หนูยกมือก่อนผม
ถ้าใครปิ้งย่าง
ก่อน เราก่อน
ก็ต้องสมมุติว่าอันนี้เป็นสมมุติว่าอันนี้เป็นเตานะ
ใครยกมือก่อนเรา
ทีสมมุติว่านี่เป็นเตานะคะ นี่เป็นเตานะ เด็กๆก็ต้องปิ้งแล้วกลับไปกลับมาแบบนี้
ทำไม
ถ้าแช่ไว้เป็นไงคะเบส
ไม่หมดเลย
ไม่เลยค่ะ ลูกชิ้นของเราเปลี่ยนสีจากสีแดงเป็นสีอะไรคะ
ดำ
ดำเลย ทานได้ไหมเอ่ย
ดำสีออก
ไม่ได้วันนี้ให้สอ
น้ำตา
งปิ้ง เราจะมาปิ้งลูกชิ้นกับปิ้งอะไรคะ
หมูปิ้ง
วันนี้หมูปิ้ง วันนี้เด็กๆได้ทานอิ่มแน่นอนค่ะ
ผมอยาก
ใครพร้อมแล้ว ยกมือ เดี๋ยวเราจะลงมือปิ้งกันตอนนี้ไฟย
เรายกมือก่อนดิ นานเลยั
งแรงอยู่นะคะ รอให้ไฟเบากว่านี้นิดนึงนะคะ ก่อนที่คุณครูจะให้เด็กปิ้ง คุณครูจะแจกใบตองแบบนี้ ให้เด็กๆไปสังเกตใกล้ๆเลยนะ แล้วส่งต่อนะคะทำมืออย่างนี้รอเลยนะทำมือสองมือแบบนี้รอครูปองส่งให้พี่เบสแบบนี้ พี่เบสสองมือค่ะห่อไว้อย่าให้ตก แล้วพี่เบสสังเกตก่อน สังเกตก่อนนะคะ ก่อนที่จะปิ้งเป็นไง ดมกลิ่นได้นะ เอาไปใกล้ๆอย่างนี้ เปิดนิดเดียวเปิดนิดเดียวเปิดนิดเดียว
หอม หอมอ่ะ แต่ว่าน่ากิน
กลัวมากเลยกลัวพี่เบสจะทำตกพี่เบสใส่นี่เรามีตัวช่วยส่งไปพี่จิ๋วค่ะ
พี่
พี่จิ๋ว
จิ๋วระวังนะถ้าลองกินแบบนี้ไม่กินเลย
ส่งต่อค่ะ
ดิบ
มันมีดิบดิบหยุยหยุยใช่ไหมหยุยหยุย เหม็นข้างหลังข้างหลังพี่บีพี่บี
ข้างหลังพี่บี
ค้างไว้
อุ้ยไม่ต้องเปิดตา
ให้พี่มุกให้พี่มุก
ค่ะนุช เปิดแต่จมูกแบบนั้นแหละ ไม่ต้องเปิดตา อ๋อ
เป็นไงคะ
ไม่ต้องเปิดตา
เร็วส่งต่อเร็วๆค่ะลูก
ดิบดิบอ่ะ
ส่งต่อเร็วพี่บี
ออกกินดิบดิบ
ไม่นอนดมตอนนี้แรง
มันออกดิบดิบ
ไม่เป็นไรหรอก
ต่อได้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 เฮ้ยไข่มุก
วาง โอ้ยไม่ต้องโยน <laughs> ไม่ต้องกลัวค่ะลูกนี่วาง
ก็มันร้อนหรือมันร้อน
วางอย่างนี้
อันนี้คืออะไร
พี่ใครจะวางคะพี่พีมา
ขอ ทำขอ
พี่เอทามก่อนพี่เอทามได้วางทุกคนลูกพี่เอทามลง
ทำมาใกล้ๆเลย แสบตา
พี่เอทามไปตรงนี้วางตรงนี้ค่ะ
ต้องระมัดระวังนะคะ เพราะว่า
หนูกลัว
เตาก็จะมีความร้อนนะคะ
ต่อไปพี่พีมา
ไม่ใช่เวลาเล่นจิ๊กซอว์เราอยากนั่งมันไม่มีโต๊ะ
เด็กๆคะขณะนี้ต้องค่อยๆวางนะคะ เอา ตอนนี้เขาอัดวิดีโออยู่นะคะ
ที่จะพาหนูกิน ไส้กรอกปิ้งนะ
พี่พีวาง พี่พีวางวางเลยลูก เก่งมาก เดี๋ยวเด็กๆรอสักประเดี๋ยวนึงแล้วเป็นเวทกับ
โอ้
พี่
กลิ่นหอมมากเลยเด็ก
เฮ้ยไหม้แล้ว ไหม้แล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
อ้าวเด็กๆมาค่ะเด็กๆเดินมาอยู่ใกล้ๆครูปองค่ะ
โอ้ย
เด็กๆเดินมาค่ะอย่าใกล้เตานะ
ๆอย่าใกล้เตานะคะ
ซออย่าใกล้เตา นี่เริ่มมีการเปลี่ยนแปลงหรือยังดูซิมันเกิดอะไรขึ้น
เริ่ม
ไหม้เหมือนที่พี่เบสบอกไหมคะ
ออกไม่ไหม้อะค่ะ
ไหม้เหมือนพี่เบสไหม ไม่ไหม้ค่ะไม่ไหม้นะคะ
ไม่ไหม้แต่ว่าเกิดมีเศษเตาหล่นลงมาเป็นอันใหญ่เลยนะมีตุ่มเต็มเลย
ตอนนี้ต้องเริ่มขยับก่อนเพราะว่าไฟแรงค่ะต้องเป็นไฟเอาไว้
โรงเรียน ครูคะไส้กรอกเป็นตุ่มเต็มเลยมันแรงมากเลยนะเมื่อกี้ไส้กรอกเกือบไหม้
ค่ะ ไฟแรง ตอนนี้เอาออกก่อน
เราไหม้แล้วเนี่ย
พี่เอทามไปหยิบหมูมาให้ใส่ตะกร้า
พี่ดู ดูดิ
ช่วยงาน
เกือบไหม้โดนจับเลย โอ้
พี่เอิญ
ร้อน ก็เราเป็นหวัด อยากกิน
อุ้ย อยากกินไหมคะ
อยาก
หอมหรือยังเอ่ย
หอมแล้ว
หอมยังมุก
นี่หอมแล้วว่าค่ะ
เพราะอะไรไฟถึงลุก
มันเหม็นมันจะไม่ มันแบบไฟมันแรงอะค่ะ
มันใช่ไหม
น้ำมันมันหล่น
มัน
โน้ตจะมาใกล้ค่ะลูก
ครู ปองคะอันนั้นเริ่มไหม้แล้วค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปรับชมภาพกิจกรรมการทำหมูปิ้งหรรษามหาสนุกของเหล่าเด็กๆชั้นอนุบาลกันนะคะ ตอนนี้นะคะก็จะเป็นตอนที่คุณครูนะคะให้เด็กๆลงมือปิ้งย่างกันด้วยตนเองเลยค่ะ เด็กๆก็ปิ้งไปกลัวไปนะคะ แต่ก็สนุกสนานกันค่ะ เด็กๆอยากทานหมูปิ้งตั้งแต่ยังไม่สุกเลยนะคะ เด็กๆปิ้งไปแล้วก็สังเกตการเปลี่ยนแปลงของลูกชิ้นนะคะ แล้วก็หมูปิ้งไปค่ะว่าก่อนปิ้งแล้วก็หลังปิ้งเนี่ยนะคะ ลักษณะมันออกมาเป็นอย่างไร น้องโน้ตเราน่าจะอร่อยน่าดูเลยนะคะเนี่ย เหล่าคุณครูและเด็กๆนะคะก็ช่วยกันปิ้งใหญ่เลยนะคะ และนี่ก็คือหน้าตาหมูปิ้งของเรานั่นเองค่ะ ออกมาน่ารับประทานมากๆเลย เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าเด็กๆจะทำอะไรกันต่อนะคะ นี่เลยค่ะ เด็กๆนะคะ ก็นำหมูปิ้งนะคะ ไปให้คุณครูในโรงเรียนช่วยชิมนะคะ เยี่ยมมากๆเลยค่ะ สรุปกิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆนะคะ ก็ได้ฝึกการสังเกตนะคะ สังเกตหมูปิ้งนะคะ ก่อนปิ้งแล้วก็หลังปิ้งเนี่ยนะคะ ว่ามีลักษณะที่แตกต่างกันอย่างไร และหมูปิ้งที่สุกแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรเด็กๆถึงจะสามารถรับประทานได้โดยไม่ก่อให้เกิดอันตรายนะคะ ได้ฝึกเป็นพ่อบ้านแม่บ้านกันด้วยนะคะ เป็นพ่อครัวแม่ครัวตัวน้อยนะคะ แล้วก็กิจกรรมนี้นะคะ เด็กๆควรปฏิบัติด้วยความระมัดระวังนะคะ อย่าให้เกิดอันตราย เพราะว่าการที่เราไปปิ้งหมูปิ้งนะคะ เตาก็จะมีความร้อน เด็กๆทำได้แต่ต้องมีคุณพ่อคุณแม่หรือผู้ปกครองอยู่ด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในสัปดาห์ต่อไป มาดูกันว่าเรามีเมนูอะไรมาให้เด็กๆทางบ้านได้รับชมกันอีก แล้วพบกันใหม่นะคะ สำหรับเพชรรัตน์คิทเช่นในวันนี้ ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ